สวัสดีจ้าพี่น้อง ข้อยซื้อหมากอันสตรอเบอรี่มาปลูกต้นหนึ่ง เบิ่งแหน่ มันบ่งาม อันเก็บไปกินแล้วสองหน่วย อันนี้มีอีกสองหน่วยจ้ะนี่ แต่อันนี้มันหน่วยอ่อนๆ อยู่นี่ คนบ่หดน้ำพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ มาเก็บดอกสตรอเบอรี่ หมากสตรอเบอรี่นำ Kru Jai พี่น้อง <laughs> นี่ ตัวท่อนิ้วก้อยนี่แหละ ได้กินอยู่ได้ล่ะเนาะ โอ้ หัก หลุดออก โอ้ย พี่น้องพุ้น โอ้ยเนาะ มือเดียวเนาะ เอาตัวนี้หลุดออกไปนำ เดี๋ยวสิหดน้ำอันนี้ หามันได้กินพี่น้อง โอ้ นี่ได้สองหน่วย <laughs> สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่น้อย นี่แหละจ้ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไป เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ ไป พอบ่ให้มันฟุ้งซ่าน พอบ่ให้มันคิดฮอดบ้านนะจ้ะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดลูกหลาย มันก็สิเจ็บสิป่วยเด้คน นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้กำลังสีขาวๆ นี่ อันนี้อ่อนอยู่ หดน้ำมันก็สิได้กินอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หดน้ำมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหดก่อนจ้ะ